สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดยักษ์ ขนาด36ตันกับ200กิโลกรัมครับ โอ้ดินปลวกครับ ทลายปลวก LIUGONG 936E ครับ โอ้ มีหนูนาไหม โอ้ดินปลวกครับสวยมาก36ตันนี่ไม่ธรรมดาครับนะ ใหญ่มาก ล้วงเข้าไป ดินนี่ สะเดาสะเดานะ เดี๋ยวเอา กลับบ้านหน่อยโหแต่ว่า ดอก <laughs> มันเป็นดอกแล้วพี่น้อง เอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย มันต้องมีหนูนาเลยพี่น้อง36ตันกับ200กิโลกรัมขมิ้นครับ QSL 9 6สูบเขามันเร็ว264พลังม้าครับ วัดรอบเครื่องก็น่าจะมาตรฐานแล้วครับ 2,000 เนาะหรือ 1,900 K3V ตัวเดินใหญ่ 1.6 คิวครับบักเก็ตของเขา งานขึ้นถนนพี่น้อง ตัวใหญ่มากครับ แท็ก60ก็ยังเต็มอยู่นะยังเต็มอยู่ มีหนูเลย บุงกีเดี๋ยวดูกันชัดๆครับ เอา ลบหน่อยลบหน่อย แท็ก60ก็จะ จริงๆเป็นรถในเมืองครับนะ แต่ว่าหน้าแล้งก็เดินได้ตามทุ่งนา สุดๆไปเลยครับ232กิโลนิวตันครับเจาะได้ กระบอกสีเทาหลอดไฟ LED ที่จริงมันมีอยู่1 2 3 4 5นะมี5แต่ว่า หายไป2ครับนะ เกิดที่แดนแผ่นดินใหญ่พี่น้อง โอ้ สุดๆไปเลยความเร็วนี่เร็วสวิงเร็วมากครับ12 นาที 12 รอบต่อนาที โอ้ ลูกพี่สมควรเนี่ยแกขับฟาสจริงๆเลย ขนาดรถใหญ่นะ ดูบักเก็ตของเขาครับ ก็ยังรออยู่น้องยังรออยู่ เอาเดินขึ้นมาแล้ว เดินใหญ่ครับ 2,600 ชั่วโมง ดูว่ามีหนูไหม เก็บรายละเอียดได้หมด ทำงานได้ดีมากครับ ทีมเวิร์กจากกรมที่ดิน หน้าแล้งก็พัฒนาหนทางนะครับให้พี่น้องได้ใช้กัน พูดง่ายๆว่าปิดทองหลังพระนะ ทุ่งนา ตาบอดหรือว่าเหมืองเก่าก็ปั้นนะครับ ปั้น แล้วก็บดอัดใส่ลูกรังครับ ถือว่าสุดยอด อาจจะไม่เห็นกรมที่ดินอยู่ในทำงานในเมืองแล้ว ว่าได้ เขาอยู่แต่ในป่า นะครับ โอ้กว่าจะหาเจอได้เนี่ย นานครับ โอ้ ฝากกดติดตามและสวัสดีครับ